ข้างหลังผมนี่เป็น ประเทศเพื่อนบ้านครับ นครปากซี่ครับตอนนี้ครับ
ฮู้เนาะฮู้คัก
อันเพราะว่าเคยไปมาแล้วครับ ไปดูมาแล้วครับ
ไปยังอ่ะ
ไปหาเมียครับทุย ต้องคุณต้อง
สวัสดีดัดสวัสดีครับ ต๊วดงัดอาสาครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่อำเภอโขงเจียมครับ บ้านตามุยตำบลห้วยไผ่เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ ฝั่งพุ่นฝั่งลาวนะครับผมฝั่งลาว พี่น้องฝั่งลาว ต๊วดงัดอาสามื้อนี้เดินทางมาไกลเติบครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้องๆครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้องฝั่งทางพุ่น
บ้านคือความสุขของฉัน หักกันแพงกันไว้เด้อพี่น้องเฮา มาตุ่มมาโฮมมาตุ่มมาเต้า บอกเล่าเรื่องราวผ่านเสียงเพลง ฮักบ้านเกิดชาดีดาดาชา ฮักบ้านเกิดชาดีดาดาชา ฮักบ้านเกิดชาดีดาดาชา
เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงครับมาค่าย
มาค่ายครั้งนี้ครับ ก็รู้สึก ดีครับ แล้วก็ ขายขำกันเยอะมากเลย โดยเฉพาะตอนไปหากุ้งตอนเย็น เหมือนเอาผมไปฆ่าครับ ไม่ได้เอาผมไปหา
ใครครับ
นู่นๆครับ
อ๋อ
ต้องผสมใหม่
อืม เสื้อคนไหนติดสาว
กันแพงกันไว้เด้อ
อะไรนะสาวบอกให้ซื้ออะไรนะ
ซื้อมาม่ามาม่าที่ไหนห่อละ300
ให้เขาเหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิมผมเจอใจปั๊บแต่โทรศัพท์ตัวเองเพิ่งพังเมื่อกี้เนี่ยยังไปซื้อมาม่าให้เขาห่อละ300
กำกูแท้ๆเป็นไงบ้างครับน้องแพรวรู้สึกไงบ้าง
ร้อนมากเลย
ทาสีเป็นไงบ้างได้ทาสีอะไรบ้าง
ทาสีได้ทาแค่ตัดเส้นค่ะ
อ๋อ
มาไม่ทันค่ะ
ฮักบ้านเกิดชาดีดาดาชา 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 ความสุขอยู่ที่บ้านเฮา
ข้างหลังผมนี่เป็น ประเทศเพื่อนบ้านครับ
เป็นมีเมียเจ้า
อ่ะทุยบุกเว้ย
<laughs>
ผมแม่นแล้วเป็นนครปากซี่ครับแขวงจำปาสัก
จะปลา อ๋อ
จังหวัดจำปาสักอำเภอนครปากซี่ตอนนี้ครับ
ฮู้เนาะฮู้คัก
อันเพราะว่าเคยไปมาแล้วครับ ไปดูมาแล้วครับ
ไปยังอ่ะ
ไปหาเมียครับทุย ต้องคุณต้องการอะไรจากผมนี่
เออวันนี้เฮ็ดมาหยังเนี่ย
เฮ็ดสนามบีเบียวคือเก่าครับ
ตั้งแต่มื้อใด
ตั้งแต่วันที่28
โอ้
เมื่อวาน มื้อนี้ 29คาดว่าขันทองบ่เมื่ออาจสิบ่แล้วก็ได้ครับ
อืม
อาจสิไปปู๊ดจนสุดนะเพิ่นบอกว่าตอนนี้มันบ่มีหม่อง บ่มีคนมาเล่น
อืม
อยากพัฒนามันเป็นป่าหญ้าเพิ่นเลยอยากเฮ็ดขึ้นมาคือ
อื
เฮ็ดมาเพื่อสิให้เด็กน้อยมาเล่นเพื่อนี่มันแปลน
มคือเก่า อืม
เป็น ก็ครับมีสละ ขา
เลขา
เลขาท่านประธาน
เลขาอะไร
เลขาคณิต
ประธานซื้อ
คนนี้ประธานซื้อคณิต
ประธาน <laughs> โอเค
สุขของฉันหักกันแพงกันไว้เด้อ
อันนี้เป็นเหมือนเดิมครับอันใด
หากินแต่น้ำงู
แม่นหากินครับ นี่เป็นวันครับ ภาษาอังกฤษ
วันเฮียอะไรพี่
โอ้แม่น
<laughs> เป็นยัง
เป็นอันกับภาษาอังกฤษ
ยัง
อันเลข
<laughs> เออ
บ่ผิด
เออ
นี่วัน
เออ
เป็นวัน
เออ
นี่กับวันนี่
โอ้วันโอ้อ่านอันแรกเป็นวัน
นี่วันนี่
อันที่สองดิ
อันที่สองจะเป็นเลขนั่น
โอ้บ่
อันที่สองถามกูอ่านบ่ออกตัวอังกฤษ
ชาดีดาดาชา ฮักบ้านเกิดชาดีดาดาชาความสุขอยู่ที่บ้านเฮา
ไอ้น้องกันบ่นี่ เมื่อคืนนี่มันเป็นสีหน้าแก่งนี่ <laughs> อ่า
แล้วพี่
อะไรครับเนี่ย
ถือสามหัวใจเลยค่ะ